สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะไปเซอร์ไพรส์น้องหอมนวลนะคะ ก็คือ PFC นะคะจากประเทศไทยนะคะ ส่งของมาให้น้องหอมนวลนะคะ2กล่องเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะใหม่ก็จะไปเซอร์ไพรส์น้องนะคะ น้องหอมนวลนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆบ้านน้องหอมหนุ่มนั่นเองนะคะ ด้วยกันนะคะ แต่เนี่ยไม่รู้ว่าใครแกะนะคะ เขามีการแกะมาเนาะนะเขาน่าจะตรวจดูนะคะ อันนี้ใหม่ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าจะมีของสำคัญอะไรหายหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะคะ คือเห็นเขาแกะมาแบบนี้แล้วนะคะ ข้างล่างก็แกะนะ นี่เขาน่าจะแกะตรวจดูนะ โอเค เดี๋ยววันนี้ก็จะเอาของไปให้น้องนะคะ พร้อมกับเงิน 2,000 บาทค่ะ Surprise Surprise อะไรวะ <laughs> สวัสดีค่ะน้องหอมหนุ่มสวัสดีค่ะน้องหอมพ่อเอ้ยน้องหอมนวลนะคะเดี๋ยวลืมชื่อแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ หอมนวล
แล้วก็สวัสดีพี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะใหม่ก็อยู่บ้านน้องหอมหนุ่มแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะมี FC ส่งอะไรมาไม่รู้เยอะมากเลยนะคะ เราไปชมกันนะคะ ว่าน้องจะตื่นเต้นขนาดไหนเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ มีอะไรไม่รู้ มีอะไรไม่รู้ <laughs> ตื่นเต้นไหมเนี่ย มีอะไรเนี่ย ตื่นเต้นนะคิดว่าอะไร ไม่มีอะไรหรอกเงินนะคะ <laughs> PFC จากประเทศไทยนะคะ ซื้อของมาอยู่2กล่องนะคะ แล้วก็แถมเงินอีก 2,000 บาทนะคะ 2,000 บาทเนี้ยเงินเนี้ยคือให้น้องหอมนวลนะคะ แล้วก็ <coughs> ดีใจไหม
ดีใจค่ะ
ตื่นเต้นไหมเนี่ย
เป็น
<laughs> ตื่นเต้นมากเพราะว่าใหม่ไม่ได้บอกน้องหอมหนุ่มแล้วก็บอกน้องนะคะนะแล้วก็มีค่าส่งของเนาะเพราะว่าส่งของเนี่ยพี่จะรับผิดชอบเนาะไม่รู้ว่าเหลือเท่าไหร่นะคะ ถ้าเหลือก็ค่อยมาให้น้องนะคะ ดูก่อนว่าทางนู้นเขายังไม่คิดมานะคะ เพราะว่าเสียที่นี่ประมาณ600บาท โอ้ย600จัดพูดผิด
โอ้ โหคันจัด
600 6,000จัด
เออหกคันจัด
ใช่พูดผิด <laughs> พูดผิดนะคะ อันนี้คือมอบให้น้องนะคะ ค่ะ ขอบคุณพี่ FC เดี๋ยว
ขอบคุณแหละขอบคุณค่ะ
อันนี้คือเงินสนับสนุนน้องนะคะ เดี๋ยวจะมีของอะไรไปดูก่อน เดี๋ยวค่อยมาถามน้องนะคะ ตอนนี้น้องยังไม่ค่อยพร้อมสักไหร่เนาะ
ค่ะ
<laughs> มานะคะ ตามมา อันนี้เขาแกะมาแล้วไม่รู้ว่าเขาแกะดูอะไรหรือเปล่านะ
พวกมาเลย
นี่ มีอะไรไม่รู้นะ
เบิร์ปะเจ้า
โอเคเสียเขาเก็บมา
ว่าอะไร
โอ้มีของใช้เยอะมากเลยนะคะขอดูบ้างนะ มีอะไรบ้างโอ้อันนี้นมสูงเพิ่ม
ว้าว นมสูง
แต่
นมสูงอะ นม
นมเม็ดอะ
นมเนี่ยนะนมสูงนี่เหมาะกับใครดีเนี่ย
<laughs> อันนี้ไม่สูงแล้ว
อันนี้เหมาะนมสูงเหมาะกับใครดีเนี่ย
อันนี้คือเป็นของน้องหมดเลยนะคะของน้องหมดให้น้องไปจัดการเองนะคะแต่น้องจะให้อะไรเรากินบ้างไม่รู้
นมสูงใช่ค่ะ
<laughs>
ใช่ โอ้นี่กระเล่กระเล่ แล้วก็อะไรอีกก็ไม่รู้
แล้วก็ อะไรเสร็จแล้ว
ไป โอ้ได้เยอะแยะเลยจ้า โอ้ขนมน้องโอ้วุ้นเส้นก็มีทำกับข้าวกินพอดีเลยโอ้ยยาก็มี
อะไรกันนี่
ได้
<laughs> อันนี้ไม่ได้มีเผียวยาเหรอ
โอ้ยามีอันนี้เป็นยา แก้ อะไรนะท้องเสีย ยาแก้ท้องเสีย ยาที่น่าจะ1 เม็ดแก้ท้องเสียวะ
ไอ้เขาน่าจะเก๋มาที่ปัจจัยเรื่องฝังเขานะเนี่ยเขาไม่ได้ สังเกตมาของมึงเนาะ
เป็นที่เกมากะ
ไม่มีอะไรหายไม่มีอะไรสำคัญมั้งไม่รู้อ่ะ
หรือว่าเขาไม่ติด
โอ
นะเสียเป็นแซลมอน
้ เยอะมากเลยนะคะแอกที่ล้างจาน
ตาล
แล้วก็พวก สบู่น้ำยาล้างจานนะคะ
สบู่ ใช่
โอ้ดีมากเลยเนาะโอ้อยากได้บ้างเลยอ่ะน้องคำนม
โอ้ยเยอะเลยจ้า เฮ้ เฮ
<laughs> เอ้ยจะมีพี่
้
FC ใจดีส่งมาให้เราบ้างไหมเนี่ย
เฮ้ โอ้ขนม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมกินนะ
โอ้ ดีใจไหมเนี่ยดีใจไหมเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ยให้น้องดูเลยให้น้องดูคนเดียวเลย
นี่เป็นอะไรอ่ะพริก
ฮะ
พริกหรือเปล่า
ซอสหรือเปล่าซอสพริกซอสพริก
ซอส โอ้ซอสพริก
เออ นะคะ
ลอยลอยลำลอยคำ
ฮะ <laughs> เนี่ย
ลอยคำนะลอยลำลอยลำลอยคำ
ดอยคำ ดอยคำ
ลอยคำ
อันนี้นะคะ
ซีซู
นี่ก็เป็นของกินของใช้หมดเนาะ
ของน้องมีโซ่ได้อะไรเยอะ
โอ้ เราอดกินอ่ะ <laughs> เขาไม่สวยเราอย่าไปเตะเตะไปเตะ
วุ้นเส้นอุ้ยแค่นี้เขา
<laughs> ไอ้เรานี่ตื่นเต้นกว่าอีกนะ <laughs> เหมือนได้เป็นของเราเลย
มันไล่ของเราเลยนะ เกลือแร่จ้า โอ้อันนี้ที่ไข้เวลาไข้แปะอย่างนี้
เวลาไข้เปะแบบ
ไม่ใช่
เวลาเป็นไข้ใช่ไหม
อ๋อเวลาไข้แปะ
เวลาเป็นไข้แล้วก็แปะนะฝังอันนี้เป็นอะไรไม่รู้นะให้น้องแกะเองอะเอา
เกลือแร่ เกเลยน้องหอม
ไม่รู้ว่าเราก็อยากเห็นเนาะ
อ๋อ ใช่เราก็อยาก
เราก็อยากเห็นว่ามีอะไรบ้างแบบนี้นะ
เพราะว่าเราก็อยากตื่นเต้นด้วย
อะไร อันนี้เราเห็นแล้วนี่ อันนี้เราเห็นแล้วนะนี่
น้ำผึ้งศูนย์สิทธิ์ลดราคา
เราเห็นแล้ว
อะไรนะ ลดลายอะลดราคาเหรอ
นี่
เออ
ก็ของก็จะมีตามนี้นะ
สมอ
มีเพียวพระเจ็ดกันเนาะ
อะไร ขนมอีกแล้ว
โอ้ขนมเยอะจังเลย
ขนมอีกแล้วจ้า
ต้องแจกบ้างแล้ว
ว้า
อันนี้เป็นผ้าเช็ดหน้าแป้ง
ว ว้าว
โอ้มีนะ นี่อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
โอ้
มีอันถูด้วย
เขาไว้ถูอะไร
มีไหมมีถูตัวไหมที่บ้าน
ถูหลัง
มีไหม
มามี มีสตรอเบอรี่
ไม่มีนะคะพอดีเลย
เป็นยังไง โอ้ยแม่
ขนมโอ้โอวัลติน
จ้าแม่ โอวัลติน
น้ำลายไหล
โอวัลติน โอวัลตินว้า
อันนี้เป็นแมสเนาะ
วอันนี้คอมมันนี้กินก็ได้ มันมีว้าว
โอ้ อิจฉาน้องจังเลยอ่ะอิจฉา
เกลือ เกลือน้องมาเกลือน้องมา
เกินน้ำปลาด้วยพอดีเลยน้องทำกับข้าวกินเอง
นี่ ใช่ อ๋อยาเนี่ย
ไม่มัน
เนี่ย
ไม่แปรงฟันยาก็มา
เขาแจกฟันยาเขาใช้ยา
อันนี้น้องหอมนวลคนละครึ่งใช่ไหมพี่หอมหนุ่มครึ่งหนึ่งพี่ใหม่ครึ่งหนึ่งแล้วก็ครึ่งหนึ่ง
สามครึ่งเหรอ
สามครึ่งแบ่งกันสามฝุ่นไง
ใช่โอ้มีสามตึกไงใช่
มีสามฝุ่น
เกลือ
ให้ไหมเนี่ยให้พี่ไหมเนี่ย
น้ำปลาหนึ่งสอง
ให้นะคะน้องหอมหนุ่มมาให้ไหม
นี่เกลือน้ำปลาหนึ่งสองสาม
เกินน้ำปลาก็ให้คนละครึ่ง
น่ารักมากเลยอ่ะ
คนละสามฝุ่น
สามคนนะเนี่ยเฮ้ยพี่น่ารักมากหนึ่งสองสาม
เอ้ย อันนี้ก็สามฝุ่น ตัดคนละชิ้น คนส่งให้ด้วยแล้วก็คนเฝ้าด้วยคนดูแลด้วยนะ หันสามหมดเลยหันสามเลย
ตื่นเต้น
อันนี้หยอกหยอกน้องเองนะคะ
โอ้อันนี้พอดีเลยหนึ่งสอง
นี่1 2 3พอดีเลยเนี่ยอันนี้ก็1 2 3อันนี้ก็คนละสองอ่ะ
โอ้พอดีเลย
เฮ้ยเฮ้ยพอดีเลยอันนี้คนละ
โอ้
อันนี้1 2 3 4 5 6 6นี่คนละสองอันเอ้ย
ห้าหก ไม่ใช่หก ไม่ใช่หกนะเนี่ยสอง
อ๋อ 2 4 6 8 42
ก็ได้สี่ คนละหนึ่งแถวไง
คนละหนึ่งเดียว
นี่ได้ที่ยากแล้ว อยู่เป็นโรม เป็นโรมอ่ะ
เก็บเก็บ
เก็บจ้า
เก็บเก็บ
เก็บจ้าเก็บใส่กะละมังค่ะ
เก็บใส่ค่ะเก็บใส่ค่ะ
เก็บใส่ค่ะโอ้นี่ก็สาม
อุ้ยขนม
เจ๊นี่ก็สาม
อันนี้ก็สามอันแบ่งคนละอันคนละอันเอ้ย
เป็นลมแน่ๆเลยหยอกจ้า
เดี๋ยว น้องให้นะน้องให้นะ
ขายเสร็จแล้วเอาขึ้นรถกลับเลย
ใช่ เอาคุณรถกลับ
เอาขึ้นรถกลับ
โอ้มีโจ๊กด้วย โจ๊กอะไรอีกโอ้เยอะๆเลยจ้า
โอเค มีของกินของใช้เยอะแยะเลย
อุ้ย
ขนมแต่ค่าส่งมันไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะต้องไปดูก่อนให้เขาคิดก่อน
ขนม ใช่ ค่าส่งเนาะ โอ้ตึกได้300 400ก็หมดแล้วเนาะ
หันก็หนึ่งเสียงแล้วใหม่ก็อยากจะถามน้องนะคะให้น้องตัดสินใจอีกครั้งว่าน้องอยากจะกลับไปเรียนไหมนะคะเพราะว่ามีพี่ FC เนาะหลายๆคนก็อยากให้น้องไปเรียนนะคะอยากให้น้องตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งว่าเพราะว่ามันเป็นอนาคตของน้องนั่นเองนะคะเพราะว่าน้องยังเด็กเนาะว่าต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่างนะคะเพราะว่า ไม่มีพี่ๆ FC ท่านไหนเนาะที่จะช่วยเหลือน้องได้ตลอดแบบนี้นะคะ
ใช่
ก็เลยอยากให้น้องอ่ะตัดสินใจเนาะ ตัดสินใจว่าน้องจะทำอะไรจะฝึกอาชีพไหมจะเรียนหนังสือไหมจะทำอะไรจะค้าขายไหมอะไรแบบนี้นะคะก็เลยต้องมาถามน้องอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้เนาะก็ได้เอาของมาแจกให้น้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะต้องขอขอบคุณมากๆค่ะแล้วตอนนี้ก็กำลัง ให้น้องตัดสินใจนะคะว่าน้องจะทำยังไงนะคะกับชีวิตของน้องเองนะคะ ตอนนี้ให้น้องตัดสินใจนะคะมีอยู่ 4-5 อย่างนะที่ให้น้องเลือกนะ1คือเรียนเนาะ2คือเย็บผ้า3คือร้านเสริมสวย4ขายของนะคะหรือว่ารับจ้างขายของอะไรก็ว่าไปนะคะ หรือว่า5น้องจะทำนา เพราะว่า <laughs> คนอย่างพี่คนสมัยอย่างพี่เนาะ ยังไม่ทำนายัง
ทำนาไม่เป็น
ไม่ขามนะไม่ขามก็คือหมายถึงว่ายังไม่อดทนนะคะที่จะทำนานะคะก็เลยอยากให้น้องตัดสินใจ
ใช่ ถ้าเป็นน้องหนุ่มนี่ยิ่งยากเลยทำนา
ใช่อันนี้คือ
ไม่แข็งแรง
<laughs> ไปช่วยจริงไม่รู้นะไปจับจับหยิบหยิบแล้วก็กลับบ้าน <laughs>
ทำอะไรจะทำอะไรดีนะ
ตอนนี้น้องตัดสินใจจะทำอะไร มีอยู่5 อย่างหรือว่าจะทำนา
เจ๊จ้ะ ที่เย็บสกอ ยิบสกอร์
จะเย็บสโก เย็บสโกก็คือเย็บเสื้อผ้านะคะก็คือ น้องจะให้น้องนะคะไปฝึกเย็บเสื้อผ้านั่นเองนะคะน้องจะได้เก่งเนาะเพราะว่าอนาคตของน้องเองอ่ะคือน้องจะได้ทำเป็นถ้าเราเย็บเสื้อผ้าไม่ได้เย็บของคนอื่นเราเย็บใส่เองได้เนาะเรายังมีความภูมิใจว่าเราเย็บเองเรายืนได้ด้วยขาตัวเองแบบนี้เนาะถ้าน้องตัดสินใจนี้ก็ให้น้องไปเรียนนะคะเรียน
ใช่ เย็บใส่เองได้ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ตัดเย็บเสื้อผ้านะคะเพราะว่าก็มีพี่ FC หลายท่านเนาะที่สนับสนุนให้น้อง
เรียนเนาะ ค่ะ
นะคะอยากให้เข้าไปเรียนแบบนี้เนาะอันนี้คือคำยืนยันจากน้องอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะว่าน้องจะ ตัดสินใจไปเรียนนั่นเองนะ เนาะ
ไปเนี่ย
ตื่นเต้นตามเนาะ
ขอบคุณพี่ FC เลยที่ได้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ของ ค่ะขอบคุณค่ะ แบ่งสามเนาะ
เย้
แบ่งสาม พูดเล่นนะคะพูดเล่นนะคะเดี๋ยวพี่
แต่ ค่ะ
FC จะนั่นนะ อันนี้
ไม่รู้จ้า
หยอกน้องเล่นเองนะคะ
ใบแปะกล้วยเหรอ ใบ ใบแปะ
ใบแปะกล้วย
กล้วยอ๋อ
ใบแปะกล้วย ไม่ใช่เอาใบแล้วก็ไปแปะกล้วยนะ คะก็กำลังจะส่งน้องไปนะคะไปเรียนเนาะเย็บเสื้อผ้าในหมู่บ้านไหนค่ายนะคะก็อย่าลืมไปติดตามช่องน้องหอมหนุ่มละกันนะคะน้องหอมหนุ่มจะพาน้องไปนะคะไปสมัครเรียนเย็บเสื้อผ้านะคะก็รู้สึกดีใจเนาะที่น้องตัดสินใจได้เองนะคะเพราะว่าก็อยากให้น้องตัดสินใจเนาะไม่อยากให้น้องแบบตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยแบบนี้นะตัดสินใจเลิกอะไรไม่ได้แบบนี้เนาะคือทุกคนอะมีความฝันนะก็ต้องตัดสินใจเลิกนะอาชีพหรือว่า
ใช่ค่ะ
อะไรต่างๆนะเพื่ออนาคตของน้องเองนะคะโอเคก็ไปติดตามชมน้องหอมหนุ่มนะคะช่องน้องหอมหนุ่มนั่นเองค่ะไปค่ะ
ตามวันเลยค่ะ
โอเคตอนนี้นะคะได้ไปส่งน้องไปสมัครเรียนเย็บเสื้อผ้าแล้วนะคะรู้สึกยังไงบ้าง
พกเลยถือเป็น
ไม่รู้
ไม่รู้
<laughs> รู้สึกไม่รู้สึกอะไรหรือว่าอะไร
ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากตื่นเต้นอยู่นะ
ฮะตื่นเต้นใช่ไหมรู้สึกดีใจเนาะกับน้องด้วยนะคะ ที่น้องจะเรียนเนาะเรียนเย็บผ้านะคะ ก็ขอให้น้องตั้งใจเรียนนะคะ ให้ตั้งใจเรียนเต็มที่เนาะเพราะว่า PFC จากประเทศไทยก็ส่งเงินมาแล้วก็สนับสนุนน้องนะคะ เต็มที่นะคะ ตอนนี้คือค่าเรียนก็ตกประมาณเท่าไหร่เงินไทยอ่ะ
ประมาณ4 5,000 บาท
5,000 บาทเฮ้ยมึงตากะ5,000นี่ได้400,000กันเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่นี่กา 500,000 ประมาณ6,000
ประมาณ 6,000 เนาะ 6,000 บาท
ตอน 6,000นะคะ ใช่6,000
ประมาณ 6,000 บาทนะคะ ค่าเรียนแต่ว่าจ่ายแค่300,000ก่อน จ่ายแค่ครึ่งเดียวก่อนนะ แล้วก็จะไปซื้ออุปกรณ์อะไรอีกนะคะ แล้วก็แต่เครื่องจักรน้องยังไม่มีนะคะ ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะเรื่องนั้นนะคะ ก็ขอให้น้องทำเป็นก่อน
ช่างเอา
ใช่ไหม
ครูเขาให้ใช้จากเขาไปก่อน
ให้ทำ ใช้เครื่องจักรของครูไปก่อนนะคะทำเป็นเมื่อไหร่ก็เมื่อไหร่จะเย็บของเขาก็ค่อยไปซื้อนะเนาะใช่ไหมไปซื้อแล้วก็ค่อยมาเย็บ ถ้าเราเป็นแล้วก็
ไว้มีตังค่อยไปซื้อกัน
ใช่ไม่มีตังค์อะไรนะ
ไว้มีตัง
อ๋อไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ก็ไปซื้องง <laughs> ไว้มีเงินก่อนค่อยไปเย็บนะคะ
ไว้มีตัง
ถ้าเราเย็บเป็นเนาะครูสอนเขาจะมอบงานให้เราอีกด้วยนะ เราจะได้มีรายได้ตรงนั้นด้วยนะคะ ก็ขอให้น้องตั้งใจเรียนแล้วก็ขยันนะคะ เพราะว่า พี่ๆคนช่วยเหลือน้องอย่างเต็มที่แล้วนะคะ เนาะโอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็จะขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ส่งเสริมน้องนะคะ ถึงทุกวันนี้นะคะ น้องก็มีรอยยิ้มขึ้นมาแล้วเนาะ มีความสุขขึ้นมาแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ส่งของมาให้ส่งเงินมาให้น้องนะคะ ขอบคุณจริง ๆ ค่ะ แล้วก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมน้องใหม่เชียงตุงค่ะ แล้วก็ฝากติดตามน้องหอมหนุ่มเชียงตุงด้วยนะคะ ไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายน้องนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ขอให้น้องตั้งใจเนาะ